ค่ะเบาหวานเนี่ยเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับต้นๆของประชากรไทย แล้วในกลุ่มพระสงฆ์เนี่ยก็เช่นเดียวกันค่ะ โรคเบาหวานเนี่ยจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนได้หลายทางด้วยค่ะ อย่างเช่นภาวะแทรกซ้อนที่ตา ที่ไต ที่หลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง นอกจากนี้แล้วยังทำให้เกิดแผลที่เท้าแล้วก็มีโอกาสสูญเสียฟัน สำหรับการดูแลตัวเองนะคะ หรือเอ่อการดูแลโดยพระขีลานุปถากเมื่อเมื่อต้องดูแลพระคุณเจ้าที่เป็นที่เป็นเบาหวาน ก็คือหนึ่งก็คือจะต้องควบคุมอาหารนะคะ ประเภทแป้งแล้วก็ของหวาน อันนี้เป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญเป็นอันดับแรกเลยนะคะ อันที่สองก็คือพระคุณเจ้าเนี่ยอาจจะต้องมีการออกกำลังกายเป็นประจำ ควบคุมน้ำหนัก งดการสูบบุหรี่ แล้วก็การดื่มสุรา การดื่มสุราในที่นี้อาจจะหมายถึงยาดองต่างๆที่อาจจะมาในรูปของยาสมุนไพรด้วยนะคะ การกินยาแล้วก็การฉีดอินซูลินรักษาเบาหวานเนี่ยควรเป็นไปตามแผนการรักษาโรคอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยควรจะต้องรักษาโรคอื่นๆร่วมด้วยนะคะ เช่นโรคความดันโลหิตสูง โรคไขมันในเลือดผิดปกติ รวมทั้งภาวะแทรกซ้อนต่างๆของโรคเบาหวาน การไปพบแพทย์ตามนัดอย่างสม่ำเสมอค่ะ เพื่อประเมินอาการแล้วก็ปรับเปลี่ยนแผนการรักษาให้เหมาะสม นอกจากนี้แล้วก็ควรมีการตรวจน้ำตาลในเลือด เพื่อประเมินการควบคุมเบาหวานด้วยตนเองที่วัดค่ะ การหมั่นดูแลสุขภาพตนเอง เช่น การดูแลสุขภาพทั่วไปแล้วก็การดูแลสุขภาพเท้า นอกจากนี้แล้วเนี่ยพระคุณเจ้าควรจะเรียนรู้ที่จะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องโรคเบาหวานและการดูแลตนเองในภาวะทั่วไปและในภาวะพิเศษ อย่างเช่นเมื่อพระคุณเจ้าจะฉันอาหารเนี่ยพระคุณเจ้าควรจะเลือกอาหารอย่างไร สุดท้ายก็คือเป็นเรื่องของการที่จะต้องนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ โดยการดูแลสุขภาพในการป้องกันเบาหวานนะคะ ก็มีอีกเช่นกันค่ะ เราจะยึดหลัก สี่ ประการก็คือ หนึ่ง งด ลด เพิ่ม แล้วก็เริ่มนะคะ งดในที่นี้หมายถึงการงดน้ำตาลเกินจำเป็น อันที่สองก็คือการลดข้าวและแป้งค่ะ โดยเฉพาะข้าวขัดขาวค่ะ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากให้เลือกฉันข้าวกล้องหรือธัญพืชที่ไม่ขัดสี ส่วนการเพิ่มนั้นก็คือการเพิ่มการกินผักแล้วก็ผลไม้ที่ไม่มีรสหวานนะคะ แล้วก็ทานหลากสีสลับกันทุกวัน สุดท้ายก็คือการเริ่มออกกำลังกายเป็นประจำ อย่างน้อยเนี่ยค่ะแนะนำสัปดาห์ละ ห้า ครั้ง ครั้งละ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีค่ะ